ช่วงเดือนมีนานุกปายเขาจะได้เดินสายด้วยกันอยู่นะทุกคนพูดไปเล่นไปของ Workpoint ค่ะ คอนเสิร์ตฟรีนะทุกคนรอดูเลยทุกวันเสาร์อะตามนี้เลยค่ะเนาะเขาจะมีเดินสายไปด้วยกันอยู่ตลอดจ้างานเขาเขาก็มีงานคู่ด้วยกันตลอดนะทุกคน เออก็ยังเหมือนเดิมแหละเพียงแต่ว่าวันไหนที่ไม่มีงานน้องก็จะแยกย้ายกันทำธุรกิจของตัวเองอย่างที่เรารู้กันน้องนุกเขาก็มาทางอสังหาของน้องปายก็ตามแคมป์ตามอะไรอย่างเงี้ย ต่างที่ตัวเองชอบเนาะต่างที่ตัวเองวางแผนกับชีวิตของตัวเองว่าจะทำอะไร เขาแบบ เออบางคนมันก็มีนอยว่าน้องไม่ได้เจอกันน้องไม่ได้ไปด้วยกันน้องแยกกันแล้วเหรอนอยเขาจ้าแต่พูดถึงว่ามันก็มีแบบนี้มาเรื่อยๆคนนอยอ่ะเนาะคนเรามันก็ต้องมีการแยกงานแยกกันทำงานเนาะไม่ใช่จะให้อยู่ด้วยกันตลอดเขาไม่ใช่ผัวเมียกันเด้อผัวเมียกันก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดนะอันนี้ต้องเข้าใจด้วยอืมเขามีลูกน้องมีคนในครอบครัวที่จะต้องดูแลเขาก็ต้องหางานหาอาชีพ หารายได้ที่มันคงที่ที่ดูแลคนของเขาได้อะเนาะอืมอันนี้ก็จะให้อยู่ด้วยกันตลอดมันเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะ
ที่เธอบอกคำว่ารักจากวันนั้นยังดังในหัวใจ ไออุ่นนั้นที่เธอกอดฉันยังไม่จางหายไปเรื่องเดียวที่เปลี่ยนแต่ฉันไม่รู้ว่าเหตุผลมันคืออะไร ได้แต่แบกรับความเจ็บไว้เธอไม่เป็นคนเดิมเธออาจไม่รู้สึกตัวว่าเธอทำร้ายหัวใจฉันเท่าไรเธอลืมฉันคนนี้ที่เธอเคยรักเคยคอยฝากหัวใจ เจ็บแค่ไหนปวดใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ เธอตอบตัวเองไม่ได้ อย่างนี้หลบไปให้ไกลแต่ฉันก็หนีไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไหวที่ต้องเจ็บไปรักไป จนตาย หรือว่าเธอหลอกคำว่ารักแต่ว่าฉันเชื่อเธอทั้งหัวใจไม่อยากคิดให้เป็นแบบนั้นเธอคงไม่ใจร้ายไปฉันเดาไม่ถูกอยากจะรู้ว่าเหตุผลมันคืออะไร ได้แต่แบกรับความเจ็บไว้ที่เธอไม่เป็นคนเดิมเธออาจไม่รู้สึกตัวว่าเธอทำร้ายหัวใจฉันเท่าไรเธอลืมฉันคนนี้ที่เธอเคยรักเคยคอยฝากหัวใจ เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดหัวใจยังรักเธออยู่ จะตอบตัวเองไม่ได้ อยากหนี โลกไปไกลแต่ฉันก็หนีไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไหวที่ต้องเจ็บไปรักไป จนตาย คนรวยครับ เมื่อวานไปตลาดมา ซื้อผลปลาถุงละสี่แสน ซื้อบักบัวปลีบมาทาแกงถุงละสี่หมื่น ซื้อทะเลไว้ท่าเล่นหลังบ้าน ซื้อหอสามลำไว้ท่าขี่เล่นยามคืน ซื้อพิซซ่าไว้ท่ากินมื้ออื่นอีกสามโกดัง เมื่อก่อนไปตลาดนา ซื้อข้าวผัดกองละหกล้าน เดินไปเจอคนกำลังขอทานในซื้อบ้านให้หกหลัง ใส่ตังมือละสิบเจ็ดถุงปุ๋ย ไม่ได้ว่าคุยนะมันแค่เศษตัง ซื้อน้ำกินขวดละพันกินข้าวจานละแสน ไม่มีใครอยากได้เราเป็นแฟนเรื่องไง ขาดเหลืออะไรจะจัดให้ทันที อยู่คนเดียวมากะตังว่าบักหลายปี เงินที่เหลือจากว่าผู้ใดสิใส่นำ